แบบ ถ้าให้มาดูรวมๆว่า ในบ้านมี4คนเนี่ยกิเลสของน้อยจะหนากว่าเพื่อนเลยค่ะ ก็คือถ้าน้อย ทำเมนูพืชจืดสบายให้ลูกให้สามีทานเขาก็ทานกันได้ทั้งบ้าน แต่เมื่อวานตอนเย็นน่ะน้อยคิดอยากอาหารที่เป็นพิษ อยากกินบะหมี่ <laughs> อยากทานบะหมี่รสต้มยำคิดว่าอยากจะทานอะไรที่มันแซ่บๆเนาะ มันรู้สึกเบื่ออาหารอยากจะกินของแซ่บๆก็รู้ว่ามันเป็นอาหารที่เป็นพิษ แต่ด้วยตัณหาความอยากของมันที่น้อย ล้างมันไม่ลง น้อยก็ชวนลูก กินบะหมี่กัน แต่น้อยก็เน้นผักให้เยอะๆก็บอกลูกใส่ผักเยอะๆแล้วทีนี้ <laughs> พอกินเสร็จก็บอกลูกเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ บะหมี่อ่ะมันเป็นอาหารที่เป็นพิษ พอดีลูกชายคนเล็กน้อยบอกว่า ลูกก็ไม่ทานแล้วนะถ้าแม่ไม่ชวนทานลูกก็ไม่ทานนะเนี่ยโอ้ ตำน้อยตึ้งเลย น้อยก็เลย มานึกดู ที่จริงแล้ว กิเลสของน้อยนี่แหละหนากว่าเพื่อน ถ้าน้อย ละความอยาก ตัวเก่าได้อะเนาะ ละสัญญาเก่าได้ล้างกิเลสตัวที่อยากได้ ทั้งบ้านก็คงจะมีแค่พืชจืดสบาย แต่ทีนี้ปัญหาก็คือสัญญาเก่ามันแรง แล้วตัวตัณหานี่มันก็ละยาก น้อยก็มาเห็นว่าโอ้ตัณหาแม่นี่ มันใหญ่กว่าลูกอีก ลูกเขายังคิดได้แต่ทำไมเรามันละยากเหลือเกิน ความที่เคยชินความที่ยึดติดกับรสชาติเนี่ยมันยังล้างยากอยู่ ก็เลยวันนี้ก็เลยเข้าหมู่มาเพื่อจะให้ ครูทุกท่าน <laughs> ช่วยขัดเกลาน้อยด้วยค่ะ น้อยรู้สึกว่าไอ้ตัว กิเลสเรื่องรสชาตินี่แหละค่ะน้อยล้างมันยาก
อาน้อยคะการที่เรา ปฏิบัติธรรมที่พวกเรากำลังทำกันอยู่เนาะที่เรากินอาหารพืชจืดสบายหลายคนก็บอกว่า เวลามากินพืชจืดสบายแล้วก็ยึดว่ามันต้องพืชจืดสบายแล้วจะเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรายึดแล้วมันก็ทุกข์เวลามันทำไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้มันก็เป็นตัวซ้อนนะ เราก็ต้องทำเป็นลำดับลำดับนะคะอาน้อยบางทีเราก็ไม่ต้องไปเคร่งจนเกินไป เราต้องตั้งศีลขึ้นมาปฏิบัตินะคะ บางทีไปกินพิษบ้างมันก็ดีเหมือนกัน <laughs> เป็นการ บางทีมันก็ไปตามกิเลสนั่นแหละคือกิเลสมันทนไม่ได้มันอยากใช่ไหมคะมันอยากมากๆเนี่ยมันก็ทุกข์ใช่ไหมคะ มันอยากมากๆมันก็ทุกข์มันก็เลยไปหาของกินน่ะนะคะ แต่ทีนี้กินแล้วอ่ะมาทุกข์ซ้อนอ่ะมันเป็นทุกข์อีกอันนึง มันเป็นตัวเนี้ยค่ะก็ต้องล้างตัวนี้ด้วย ตัวที่ถ้ากินแล้วก็ต้องยินดีชดใช้วิบาก หมายถึงว่า
ใช่
ค่ะแต่ทีนี้เรากิน
ตื่นเช้ามาปวดหลัง
ใช่ค่ะเรากินแล้วเราไม่ยินดีเนี่ยแล้วเราก็มาทำทุกข์ทับถมตนอันนี้แหละค่ะมันเป็นทุกข์
ก็ได้รับวิบาก
ไป
ซ้อน
เถิดไปหากหัวใจคุณจริงพอ อย่ามัวท้อแท้ทางสร้างธรรม ไปเถิดไปให้หัวใจได้จดจำให้ฝ่าตีนด้านดำด้วยยำทา